ก โอ้หนูร้องทำไมหนูบอกแม่ซีหนูร้องทำไมคะ หนูจะเล่นเหรอลูกเหรอ โอ้แต่ว่าหนูความสูงแค่ 80 ไงลูกเขาให้ 130 ไงคะ อยากให้ลูกสูงต้องเสริมแคลเซียมให้ถึงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าตัวไม่สูงขึ้นชิงช้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับพี่จีนาย
ใช่ค่ะ
อ่ะกินไปเลยครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ที่บ้านไม่มีที่วัดส่วนสูงหรอป๊าป๊า
มี
โหน้อง 90 94 95 เซนแล้วลูกโอ้
เย้ ได้ขึ้นเครื่องชา
โอ้กินไปเลยลูกกินเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่า1ซองกินแทนนม4แก้วเลยลูก กินเลยลูกกินเยอะๆเลย แคลเซียมสูงมากๆ
แคลเซียมจะได้สูงๆนะคะเราจะได้ไปชิงช้าได้นะคะเนมจะกินเป็นเนื้อกันนะคะตัวนี้ค่ะกินนะคะ อร่อย อร่อยไหมคะค่ะค่ะ
หนูชอบไหมลูก
ชอบ
ไหนกล่องเป็นยังไงคะ ขอดูกล่องหน่อยได้ไหม
กล่องเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยค่ะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ค่ะ ครับ ครับ บ๊ายบาย